ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Car Garage Hub ศูนย์รวมข้อมูลและเรื่องราวที่น่าสนใจในโลกยานยนต์ วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเจาะลึกกับรถกระบะไฟฟ้าที่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโลกอย่าง Tesla Cybertruck รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นรถที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์การออกแบบและวิศวกรรมยานยนต์เท่าที่เคยมีมา ด้วยรูปลักษณ์ที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์ไซไฟยุคอนาคต ผสมผสานกับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดจากเทสลาทำให้รถคันนี้ไม่ใช่แค่พาหนะ แต่เป็นนวัตกรรมเคลื่อนที่ที่ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและการใช้ชีวิตสไตล์คนเมือง หากพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอก Tesla Cybertruck 2026 ยังคงรักษาเอกลักษณ์อันโดดเด่นด้วยตัวถังแบบเหล็กกล้าไร้สนิม Ultra Hard 30 X Cold Rolled Stainless Steel ที่มีความทนทานสูงมากสามารถป้องกันรอยขีดข่วนและการบุบสลายได้ดีเยี่ยม พื้นผิวที่เป็นเหลี่ยมมุมชัดเจนทำให้รถคันนี้ไม่มีความโค้งมนเหมือนรถทั่วไป ซึ่งเป็นการจงใจออกแบบเพื่อความแข็งแกร่งและลดขั้นตอนการพ่นสีแบบเดิมๆ นอกจากนี้กระจกยังเป็นแบบ Armor Glass ที่มีความแข็งแรงเป็นพิเศษช่วยเพิ่มความปลอดภัยและลดเสียงรบกวนจากภายนอกเข้าสู่ห้องโดยสารได้เป็นอย่างดี ทำให้การขับขี่เงียบสงบและเป็นส่วนตัวมากขึ้น ในส่วนของสมรรถนะ Tesla Cybertruck 2026 มาพร้อมกับตัวเลือกขุมพลังที่หลากหลาย โดยรุ่นท็อปอย่าง Cyberbeast นั้นมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้า 3 ตัวที่ให้พละกำลังมหาศาลถึง 845 แรงม้าสามารถทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายในเวลาเพียง 2.6 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วกว่ารถสปอร์ตหลายรุ่นในตลาดเสียอีก ส่วนรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อแบบมอเตอร์คู่ก็ให้พละกำลังที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน โดยมีกำลัง 600 แรงม้า และระยะทางวิ่งที่ไกลถึงประมาณ 547 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ทำให้ผู้ขับขี่ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จไฟบ่อยครั้งเมื่อต้องเดินทางไกล นอกจากความเร็วแล้วความสามารถในการบรรทุกและลากจูงก็เป็นหัวใจสำคัญของ Cybertruck รุ่นนี้ โดยสามารถลากจูงน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4,990 กิโลกรัม และมีพื้นที่กระบะหลังที่กว้างขวางพร้อมฝาปิดแบบม้วนไฟฟ้าที่แข็งแรงจนสามารถขึ้นไปยืนได้ กระบะหลังยังมีช่องจ่ายไฟสำหรับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ ทำให้เหมาะมากสำหรับการนำไปแคมปิ้งหรือใช้งานในไซต์งานก่อสร้าง ระบบช่วงล่างเป็นแบบถุงลมปรับระดับอัตโนมัติ Adaptive Air Suspension ที่สามารถปรับความสูงของตัวรถได้ตามสภาพถนน ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลบนถนนหลวง และพร้อมลุยในเส้นทางออฟโรด ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบมาในสไตล์มินิมอลแต่หรูหราและเต็มไปด้วยเทคโนโลยี หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 18.5 นิ้วที่ติดตั้งอยู่ตรงกลางทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการควบคุมทุกอย่างในรถ ตั้งแต่ระบบนำทางความบันเทิงไปจนถึงการตั้งค่าการขับขี่ส่วนผู้โดยสารตอนหลังก็มีหน้าจอขนาด 9.4 นิ้ว เพื่อความบันเทิงและการปรับระบบปรับอากาศส่วนตัว ระบบเสียงภายในรถเป็นระดับพรีเมียมด้วยลำโพง 15 ตัวรอบทิศทางให้ประสบการณ์เหมือนอยู่ในสตูดิโอเพลงเคลื่อนที่ พื้นที่ภายในกว้างขวางสามารถรองรับผู้ใหญ่ 5 คนได้อย่างสบายพร้อมช่องเก็บของใต้เบาะและพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหน้าแบบ frunk ที่เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานจริง ความฉลาดของ Tesla Cybertruck 2026 ยังรวมไปถึงระบบ Autopilot และ Full Self Driving ที่ได้รับการพัฒนาให้แม่นยำยิ่งขึ้น ช่วยลดความเหนื่อยล้าในการขับขี่ระยะไกลและการเดินทางในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ตัวรถยังรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านดาวเทียมแบบ Over the Air ทำให้ฟีเจอร์ต่างๆ ภายในรถได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอโดยไม่ต้องเข้าศูนย์บริการ ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวเพราะรถของคุณจะเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามกาลเวลา สรุปแล้ว Tesla Cybertruck 2026 คือรถกระบะแห่งอนาคตที่รวมความแข็งแกร่งของรถบรรทุก ความเร็วของรถสปอร์ตและความฉลาดของสมาร์ทโฟนเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการความแตกต่างและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ หากคุณชื่นชอบการอัปเดตรถยนต์รุ่นใหม่ๆ แบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Car Garage Hub ของเราไว้ด้วย